ลมพิษ วิธีแก้อย่างง่ายๆ ใครที่เป็นโรคลมพิษ และไม่รู้จะรักษายังไง วันนี้ เดลินิวส์ออนไลน์มีวิธีการรักษาโรคลมพิษอย่างง่ายๆมาฝาก โรคลมพิษเป็นโรคที่เกิดจากภูมิแพ้ เช่น แพ้อาหาร หรือแพ้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ทำให้เกิดผื่นขึ้นตามผิวหนัง หากเป็นมากอาจจะถึงขั้นช็อกหมดสติ วิธีรักษาอย่างง่ายๆก็คือ ใช้มะนาวฝานตบบางเบาในไปตามบริเวณที่เป็นผื่น และบีบน้ำมะนาวผสมน้ำ จากนั้นนำผ้าขนหนูมาชุบ และนำมาประคบตามบริเวณที่เป็นลมพิษ หรือฝนหัวผักกาดขาว ห่อผ้าบางๆ ประคบไปตามบริเวณที่เป็นลมพิษ หรืออาจจะใช้น้ำผึ้งเจือจางทาเบาๆ ที่บริเวณที่เป็นลมพิษ ถ้าอยากหายจากโรคลมพิษ ลองนำวิธีที่แนะนำไปปฏิบัติตามกันดูได้